มีครับ
มีมีเยอะมากครับช่องทาง
เดี๋ยวเดี๋ยวขายของในโฆษณาตัวเอง
ขายของก่อนขายของก่อน
โฆษณาของสภาเด็กและเยาวชนเทศบาลนครภูเก็ตนะครับเราก็มีช่องทางการติดต่อสื่อสารกับพวกเรา
ครับ ครับเดี๋ยว
ยังไงครับผม
มันมีสี่ช่องเดี๋ยวเราจะเรียงกันทีละคนดีเจไม่ก่อนเลยครับช่อง
อ่า
อ่าช่องแรกครับเพจสภาครับ
แรก
เพจสภา
ใช่ครับ
ใน Facebook ใช่ไหมครับอ่า
Facebook นะฮะ สสภาเด็กเยาวชนเทศบาลนครภูเก็ตนะครับ
ครับผมพิมพ์เข้าไปตรงตรงตัวเลยครับเทศบาล
ตรงตัว เกือบ
สภาเด็กและเยาวชนเทศบาลนครภูเก็ตอ่าเกือบลืมเกือบลืมเหมือนกัน
เกือบลืมแล้ว เอาเราจะอัปเดตกิจกรรมต่างๆนะครับ
ครับผม
ลงไปในเพจนะครับ
ใช่ครับต่อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่คานครับรองประธานชุมชนย่านเมืองเก่าครับ
อ่า ครับยินดีต้อนรับครับขอบคุณมากที่มาให้กำลังใจ
อ่าเราเรามา เราเรามาใช้พื้นที่เราต้องโฆษณาเขานะฮะ
ครับผมนี่ เอ้ยลืมขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดี
ขอบคุณ
อ่าลืมลืม
เลยโอ้ลืมไปแล้วนะครับเดี๋ยวขอบคุณก่อนเลย
เริ่มจากเจ้าแรกเลยครับ
ครับขอบคุณนะครับ
เทศบาลนครภูเก็ต
ครับเจ้าสองครับอะไรครับผม
ครับผมแล้วก็ จะ
ผมถามคุณน่ะ
ใครถามใครก็ได้โอเคผมขอบคุณก่อนแล้วกันขอบคุณที่ขาดไม่ได้ตรงนี้เลย
ก็
สถานที่แห่งนี้ก็คือหลาดใหญ่ของเรานี่เอง
ครับ
นะครับที่อำนวยนะครับ
ก็ นำโดยท่านประธานชุมชนพี่พี่ดอนมีมีเยอะมากครับช่องทาง
มีครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขายของในโฆษณาตัวเอง
ขายของก่อนขายของก่อน
โฆษณาของสภาเด็กเทศบาล
ลงไปในเขต
ครับ
ครับผม
ครับผม
มาประชุมรวมกันแล้วก็เลือกตั้งให้ได้ยี่สิบเอ็ดคน
อ่ายี่สิบเอ็ดคน
เป็นคณะบริหารแล้วทีนี้ก็จะเลือกประธานกับรองประธานก็มอบหมายตำแหน่งต่างๆกันเสร็จ
ครับครับ
พอได้คณะบริหารเสร็จก็จะทำการสรรหาอนุกรรมการเข้าฝ่ายตัวเอง
อ่า
ก็อย่างต่ำห้าคนล่ะ
แต่ห้าคน
แต่ละฝ่ายแต่ว่าตอนนี้ยังเปิดรับสมัครอยู่นะครับ
ครับผมยังมีเอ่อเรามีพื้นที่ที่ต้องการ
ผู้ปกครองคนไหนผู้ปกครองคนไหนสนใจให้น้องๆมา
เยาวชน นะครับ สนใจนะครับ